ครับในมาตราที่ยี่สิบสามนะครับ มีผู้สงวนความเห็นนะครับ คือว่าที่ร้อยตรีวงศ์สยามเพ็งพานิชภักดีนะครับ ก็เช่นเดียวกันนะครับเรื่องของโทษ และท่านพลตำรวจโทสานิตมหถาวรนะครับขอสงวนคำแปรยติ นะครับ
ท่านประธานอนุญาตแล้วใช่ไหมฮะ
ในมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบสี่นะครับ เชิญท่านวงศ์สยามในส่วนของท่านท่านมีความเห็นอย่างไรก่อนครับท่านวงศ์สยามครับ
กราบเรียนท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพครับ ผมว่าที่ร้อยตรีวงศ์สยามเพ็งพานิชภักดี สมาชิกวุฒิสภาครับ ผม ในมาตรานี้นะครับผม ขอถอนครับขอบคุณครับ
ครับ